Jim Cramer นะครับเขาเผยว่าเขาชอบ Ethereum มากๆ เขาชอบแม้กระทั่งแบบว่า เขาเนี่ยยอมขายบิตคอยน์แบบหมดพอร์ตการลงทุนของเขาเพื่อไปลงทุน Ethereum สิ่งที่น่าสนใจหลังคลิปนี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมหลังคลิปนี้กันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON เนื่องจากวันนี้นะครับนาย Jim Cramer เขายอมที่จะ ขายบิตคอยน์เกลี้ยงเลยนะครับ แบบทิ้งเลย เพื่อจะเข้ามาลงทุนในเหรียญ Ethereum มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงมั่นใจในเหรียญ Ethereum ขนาดนั้น ถึงแม้ว่าเหรียญ Ethereum ในตอนนี้นะครับ ราคามันลดลงเหลือน้อยลงมากๆจากแต่ก่อนนะที่เดือนเมษายนหรือเดือนพฤษภาคม มันเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นเราไปชมในตัวข่าวด้วยกัน นาย Jim Cramer นะครับ จากสื่อการเงินระดับโลกจาก CNBC เผยยังคงเชื่อมั่นในตัว Ethereum แม้มูลค่าเหรียญนั้นจะลดลงกว่า 52% ก็ตาม จากระดับสูงสุดตลอดกาลเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ระดับ 4,356 ดอลลาร์นะครับ ในการทวิตล่าสุดพิธีกรรายการจาก Mad Money นะครับของ CNBC กล่าวว่าเขายังคงมีความมั่นใจในจุดเดิม แต่เขาไม่เต็มใจที่จะซื้อมันเพิ่มในตอนนี้นะครับ ในระหว่างการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ สื่อข่าวจาก The Street นะครับ เขากล่าวว่า Ethereum กำลังโบยบินอีกครั้ง โดยเขาอธิบายมันเป็นเหมือนกับ The Pied Piper นะครับ เป็นตำนาน แบบโบราณนะครับ ที่เป็นเรื่องเล่าให้เด็กๆฟังนะครับ เกี่ยวกับตำนานการเป่าขลุ่ยนั่นเอง ฉะนั้นทาง ของ Jim Cramer นะครับ เขาก็เอามาเปรียบเทียบนะครับ ในสิ่งที่ The Pied Piper ได้เป่าเอาไว้นะครับ ว่าถ้าเขาลงทุนใน Ethereum นะครับ คริปโตตัวอื่นๆก็จะมาตามเสียงเพลงด้วย ก็คือจะมา ตาม Ethereum ด้วย ก็คือว่าในวงการของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็จะมีความสั่นไหวนะครับ ในตัวของ Ethereum ราคาจะพุ่งอย่างแน่นอน ฉะนั้นในสถานการณ์นี้น่าจะเป็นส่วนที่ Jim Cramer เนี่ยที่เข้ามาลงทุนใน Ethereum เป็นเพราะว่าอีลอน มัสก์นะครับได้ บอกในงานของ The B World นะครับ งานประชุม Bitcoin ที่เป็นงาน conference เหมือนวิดีโอนะครับ แล้วก็พอมีการประชุมเนี่ยนะครับเขาก็ได้เอ่ยนะครับว่าเหรียญที่เขาถือครองหรือโฮไว้ระยะยาวเนี่ย หนึ่งในนั้นคือ Ethereum นะครับทำให้ Jim Cramer นะครับหันเริ่มมาลงทุนใน Ethereum นะครับแทน Bitcoin นั่นเอง ดังนั้น Jim Cramer นะครับในช่วงปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยเขาก็เริ่มเทขาย Bitcoin อีกครั้งหนึ่งนะครับในพอร์ตของเขา ตอนนี้เขาขาย Bitcoin เนี่ยไปเกือบหมดพอร์ตแล้ว เนื่องจากว่า Bitcoin เนี่ยนะครับมัน ราคามันสู้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในหลังเดือน พฤษภาแล้วนะครับก็ราคาร่วงลงอย่างรุนแรงฉะนั้น Jim Cramer เขาก็เชื่อว่าราคา Bitcoin เนี่ยจะไม่ได้กลับมาเร็วๆนี้นะครับจะอยู่ไประดับนี้อีกนานรวมถึงถ้ามันอยู่ไประดับนี้จริงเนี่ยมันอาจจะพังทลายลงหรือว่าไม่สามารถที่จะอยู่แนวต้านระดับนี้ได้นานพอสมควรนะคะฉะนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะเทขาย Bitcoin ทั้งพอร์ตการลงทุนของเขาทิ้งและเป็นลงทุนใน Ethereum และอย่าลืมนะครับสิ่งที่ Ethereum เนี่ยเป็นไพ่ตายสำหรับในรอบนี้คือ London Hard Fork จะเกิดขึ้นนะครับนักลงทุนทั้งสถาบันและนักลงทุนรายใหญ่เข้ามาลงทุนใน Ethereum กันทั้งนั้นนะครับรวมถึงอีลอน มัสก์ก็ลงทุนใน Ethereum ด้วยฉะนั้นอีลอน มัสก์นะครับเป็นชนวนทำให้ Jim Cramer นะครับหันมาลงทุนใน Ethereum นั่นเองถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ระบุตรงนี้นะครับว่ามันจะมี London Hard Fork ก็ตามแต่เขาก็ยังมั่นใจว่าใน Ethereum ถ้าเกิดเขาใช้ช่วง London Hard Fork นะครับ แล้วก็ได้กำไรมาเขาอาจจะเป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ พอร์ตการลงทุนของเขาเติบโตนั่นเองนะครับท่านมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับ Ethereum Ethereum จะสามารถไปถึง 4,000 ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับถึง 4,000 ดอลลาร์ได้กด 1 นะครับไม่สามารถถึงได้กด 2 นะครับการเกิด London Hard Fork ครั้งนี้จะทำให้ Ethereum Moon ได้หรือไม่ก็ต้องหวังไปด้วยกันว่าเราก็ต้องดูราคานะครับในรอบของมันสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งและกดปุ่มติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มี4ช่องทางด้วยกันคือ Blockdit Facebook YouTube LINE กลุ่มโดยเฉพาะ LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับเราก็สามารถติดตามกันได้เพราะในกลุ่ม Cryptocurrency Community นี้ฟรีนะครับแล้วก็เป็นช่องทางในการ ติดต่อสื่อสารกันเป็น community ด้วยกันจะหาเพื่อนหาที่ปรึกษาหาอะไรได้หมดนะครับเข้าไปพูดคุยกันได้เลยนะครับกลุ่มนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าช่องของเราจะ moon ไปด้วยกันกับ Coin New Moon นะครับสำหรับวันนี้ Bitcoin จะ go to the moon หรือไม่นะครับผมก็เชื่อว่า Bitcoin ก็จะ go to the moon Ethereum ก็จะ go to the moon นะครับขอให้เป็น London Hard Fork และสุดท้ายนะครับก็จะทำให้พอร์ตของท่าน go to the moon ไปด้วยกันหรือ to the moon ไปด้วยกันโดยช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ